ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ เปลี่ยนรองเท้าก่อนสิคะ อ้อวันนี้ไปทำกับข้าวที่คุณชอบด้วยนะ กินเยอะๆล่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปตักข้าวให้
ครับ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้แน่ๆ ที่รักผมกลับมาแล้ว ไอ้นี่คือ
เงินเดือนฉันเอาไปซะ อยากได้อะไรก็ไปซื้อเอง
แล้ว คุณไม่เก็บไว้ซื้อเครื่องสำอางคุณเหรอ
ของพวกนั้นฉันไม่ต้องการอ่ะ เก็บเงินไว้รอซื้อบ้าน เปลี่ยนรถใหม่ให้คุณ แล้วก็จ่ายค่าเทอมลูกไม่ดีกว่าเหรอ
ครับ
อ๋อ เป็นผู้ชายก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ครับ
อยากซื้ออยากได้อะไรก็ ซื้อๆไปเถอะ ยังมีฉันหาเงินอยู่
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้แน่ๆ จริง เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเลยที่เธอจะดีกับเราขนาดนี้ เป็นไม่ได้เด็ดขาด ที่รักผมกลับมาแล้ว ที่รักนี่คุณ
ที่รัก คุณชอบเล่นเกมไม่ใช่หรอ นี่ ฉันซื้อ MacBook ที่คุณอยากได้ที่สุดมาให้ ต่อไปคุณจะได้เล่นเกมให้เต็มที่ไง
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
อ้อ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปติวการบ้านให้ลูก พอติวเสร็จ ฉันจะส่งลูกเข้านอน ไม่รบกวนเวลาเล่นเกมของคุณแน่นอน
ครับ
แล้วพอลูกหลับ ฉันก็จะนวดเท้าให้คุณ
ขอบคุณมากนะครับที่รัก เป็นไปไม่ได้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลย เป็นไปไม่ได้แน่นอน
ยิ้มบ้าเลย ถึงบ้านแล้วทำไมไม่รีบเข้าไปทำกับข้าวไม่ยืนเหม่อเลยตรงนี้คะ
ครับ
เออแล้วทำกับข้าวเสร็จอะ เข้าไปสอนการบ้านลูกด้วย
โอเคจ้ะ อะไรจ้ะ
เงินเดือน
นี่สินะ ชีวิตจริงของฉัน
เพชร
เออ
เพชร ไอ้เพชร
อ่าฮะ
นี่มึงเลิกงานแล้ว มายิ้มอะไรหน้าห้องวะ
อ๋อพอดีกูกำลังจินตนาการเรื่องชีวิตคู่หลังแต่งงานอยู่
จินตนาการชีวิตคู่หลังแต่งงาน เพชร แฟนมึงยังไม่มีเลย ถ้ามึงจะจินตนาการชีวิตคู่หลังแต่งงานล่ะ ไปหาเมียก่อนไป มันต้องแต่งงานแล้วถึงจะจินตนาการได้
ก็ รู้แล้วก็รีบหาอยู่นี่ไง
ไอ้เพชร หัวงอกอายุจะ40แล้วเนี่ยมึงอ่ะ
ก็ใช่
ก็ใช่ไง แล้วมึงมายืน ทำไร้สาระอะไรตรงนี้วะ ไปหาเมียนู่นไป กลับห้องมึงไป ที่รักผมกลับมาแล้วครับ
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ
อืม
ไปทำกับข้าวที่คุณชอบไว้เยอะเลยค่ะ
จริงเหรอ
แล้วก็ยังมีผลไม้ที่คุณชอบด้วยนะคะ
ว้าวเรารีบไปกินกันเถอะเร็วๆเร็วๆหิวแล้วหิวแล้ว
ทางเดินเท่าไรจากตรงนี้กว่าจะไปถึงดวงดาวคำนวณได้เลยกี่กิโล
เฮ้ย นี่ไปไหนวะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย พวกมึงมาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวน้องเจ็บ
ผมสวยนี่หว่า
เฮ้ย
แม่ แม่ แม่คะแม่
เอา
เฮ้ยแม่ไม่สนใจว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะ ใช่แม่จริงๆวะเนี่ย
เครียดเหมือนกันเลยว่ะ แม่ไม่รักว่ะเป็นลูกภาษาอะไรวะ จำไว้นะ อย่าสารแนไปฟ้องอาจารย์อีกนะ ไม่งั้นนะเจอดีแน่ ไปว่ะ เห็นแม่ไม่รัก
เฮ้ย ถ้าขาดความอบอุ่นเนี่ย มาหาพี่ได้นะจ๊ะ บาย
ทำไม ชีวิตของฉัน ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
หยุด เดี๋ยวไปกวาดบ้าน ถูบ้านซักผ้าด้วย
ค่ะ
โอ๊ย นี่เด็กนี่ ตอบไปไม่ตั้งใจตอบ สอนทำไมไม่รู้จักฟัง ไม่รู้จักโตสักที ไป ไป นี่นางปาย แกหุงข้าวยังไงคะเธอเละขนาดนั้นอ่ะ แกรู้ไหม กว่าฉันจะหาข้าวมาได้แต่ละเม็ด ฉันต้องหาเงินซื้อมันยากลำบากขนาดไหน ผ้าเนี่ยก็ซักไม่เกลี้ยง แกโตขนาดนี้แล้วนะ ทำไมถึงโง่แบบนี้
แม่ หนูขอถามแม่ตรงๆนะ หนูใช่ลูกแท้ๆของแม่หรือเปล่า ทำไมแม่ต้องคอยกลั่นแกล้ง แล้วก็ทำกับหนูขนาดนี้
ทำไม ทำไมฮะ ฉันจะสอนแกให้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เลยไง สอนไม่ได้ยังไง ทำไม
แต่หนูว่าแม่ทำเกินไปนะ
ฉันทำเกินไปทำไม ถ้าฉันไม่รีบสอนแก แล้วเมื่อไหร่แกจะโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วเมื่อไหร่แกจะทำนู่นทำนี่เป็น
หนูเกลียดแม่
ไป ปาย แม่ขอโทษ
อะไรนะคะหมอ ไม่จริงอะ ไม่จริง เมื่อกี้แม่หนูยังดีอยู่เลย จะเป็นมะเร็งได้ไงคะ
คือคุณแม่ของคุณตรวจเจอมะเร็งมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่เขาไม่ได้ให้หมอรักษาอย่างเต็มที่ เพราะว่าการรักษานี้ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก และอีกอย่างมะเร็งสมองมีโอกาสที่จะรักษาหายน้อยมาก หมอคิดว่าคุณแม่ของคุณคงคิดมาดีแล้วค่ะที่ทำแบบนี้
จริง ไม่จริงอะ
ปาย มาแล้วเหรอลูก แม่ก็แค่ปวดหัวนิดหน่อย เดี๋ยวแม่ก็กลับบ้านแล้ว
แม่ไม่ต้องโกหกหนูแล้วค่ะ หนูรู้ทุกอย่างแล้ว ทำไมแม่ต้องปิดบังหนูด้วย
แม่ก็แค่ แม่ไม่อยากให้ปายต้องกังวล แม่อยากให้ปายตั้งใจเรียน นั่งใกล้ๆแม่สิลูก ปาย แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ทำแบบนั้นกับปาย
แม่ แม่คะ
เฮ้ย แม่ไม่รักว่ะ
อะไรวะ แม่ไม่สนใจว่ะ
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะ นี่ ใช่แม่จริงๆหรือเปล่าวะ
เฮ้ย กูว่าไม่น่าใช่ว่ะ
ทำไม ทำไมฮะ ฉันจะสอนแกให้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เลยไง สอนไม่ได้ยังไง ทำไม
ปาย แม่ขอโทษ แม่รู้ สิ่งที่แม่ทำมันผิด แต่แม่อยากให้ปาย ดูแลตัวเองได้ ทำอะไรเป็นทุกอย่างได้ ก่อนที่แม่จะจากโลกนี้ไป
แม่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ แม่จะอยู่กับหนูไปอีกนานค่ะ
ไปเป็นคนดีของสังคมนะลูก ปายอย่าทำอะไรผิดกฎหมาย ใช้ชีวิตให้มีความสุข ชอบอะไร ก็ทำสิ่งนั้นนะลูก
แม่คะ ที่ผ่านมาหนูรู้มาตลอด ที่แม่ด่า ที่แม่ไม่สนใจหนู หนูรู้สึกได้ค่ะ ว่าแม่เจ็บปวด ที่ต้องพูด แล้วก็ทำแบบนั้น แต่หนูรับรู้ได้นะคะ หนูรู้มาตลอด ว่าแม่รัก และคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆเราเสมอ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูนะปาย
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีให้เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้า
แม่อยู่กับหนูก่อนนะ
ท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่ และดีใจที่เป็นเธอ คน นี้
โอ๊ยอยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณรู้ไหมอะว่าลิปสติกของฉัน ฉันวางไว้ที่ไหน
ตรงร่องโซฟาหาดูดีๆหรือยัง
ช่องโซฟา อ้าว อยู่นี่นี่เอง
ปกติ เวลาคุณใช้เสร็จ คุณมักจะ วางมันไว้ตรงนั้นเสมอเลย มันคง ไหลลงไปในร่องตอนนั้นนั่นแหละ
อ๋อ เออเออ <laughs> กระเป๋าตังค์ฉันก็หายอะค่ะ คุณรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน
ลิ้นชักข้างโซฟาชั้นแรก
แป๊บหนึ่งนะคะ เจอแล้ว อืเดี๋ยวฉันขอคิดก่อนนะคะว่า ฉันลืมอะไรอีก
ถ้าเป็นน้ำหอมอ่ะ อยู่ข้างทีวี
จริงด้วยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
ส่วนที่เขียนคิ้วอยู่บนชั้นวางหนังสือ ถ้าแว่นตาก็อยู่ข้างหัวเตียง ส่วนหูฟังคุณก็อยู่ในกระเป๋าที่คุณชอบที่สุด อยู่ตรงโต๊ะทำงาน
คุณนี่ความจำดีมากเลยนะ วันเนี้ยถ้าฉันไม่มีคุณ ฉันคงไม่ได้ไปไหนแล้ว <laughs> เอ๊ะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ฉันหายไปไหนอะ
โทรศัพท์คุณ ก็อยู่ในมือคุณไง นี่เรากำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่ไงคะ
อ๋อ <laughs> เออ <laughs> ใช่ อืม
ยายบ้องเอ้ย
อ้าว คุณจะมาว่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะ คุณก็รู้นี่ ว่าฉันความจำไม่ดี
ก็เพราะผมรู้ไง ว่าความจำคุณไม่ดี ไม่อย่างนั้นนะ ผมวางสายคุณไปตั้งนานแล้ว ปาย นี่เราเลิกกันมาปีหนึ่งแล้วนะ คุณอย่าโทรหาผมอีกละ
ฉันขอโทษ ถึงแม้ว่าเราจะเลิกกันมาปีนึงแล้ว แต่เวลาที่ฉัน หาของไม่เจอ ฉันก็นึกถึงคุณเสมอเลยนะ แล้วก็มีแต่คุณ ที่รู้ว่าฉันวางของไว้ที่ไหน
ผมเอง ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ขนาดเราเลิกกันมาปีหนึ่งแล้ว แต่เวลาที่คุณหาของไม่เจอ ผมเองก็มักจะนึกออกว่ามันวางไว้อยู่ที่ไหน คงเป็นเพราะ เรื่องบางเรื่อง มันไม่อาจที่จะลบเลือนได้ละมั้ง หรือว่า เราสองคน ลองกลับมาคบกันดูไหม เพราะว่า ตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมา ผมเอง ก็ยังไม่ได้คบใครใหม่เหมือนกัน
อืม ได้สิ
จริงนะ
จริงค่ะ เออ ก่อนที่เราจะกลับมาคบกัน ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม
คะ
คือว่า เออ คุณคือแฟนเก่าคนไหนของฉันเหรอคะ
หมายความว่าไงคะเนี่ย
อ่า เออ ฉันขอโทษนะคือว่า ฉันจำไม่ได้อ่ะ อ๋อ เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวฉันลองนึกดูดีๆ ฉันโทรหาคุณทุกวัน ฉันน่าจะจำได้
คือ
อ๋อ คุณคือโยใช่ไหม
โย โยไหนผมไม่ใช่โย อีกอย่าง ตั้งแต่เราเลิกคบกันมาปีหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณโทรหาผมเนี่ย
เอ่อ <laughs> อุ้ย ฉันขอโทษ ฉันจำผิดคนน่ะ ฉันก็นึกว่าคุณคือเพชร พูดถึงแล้วก็โมโห ไอเนี่ยมันนิสัยไม่ดีไว้ใจไม่ได้ แล้วคุณน่ะ ก็ไม่เหมือนเขาสักนิดเลย อ๋อ คุณคือคิงใช่ไหม
ผมคือเพชร แล้วนี่ ตกลงคุณมีแฟนเก่ากี่คนกันแน่ฮะเนี่ย
ฉันขอโทษ ฉันจะไม่โทรหาคุณอีก เดี๋ยวก่อน ฉันขอเบอร์เดียแฟนเก่าฉันหน่อยสิ ฉันลืมเบอร์เขาว่า เขาเป็นญาติกับคุณนี่ใช่ไหม ขอหน่อยนะ โหล
ใส่หัวไปเลยนะ แล้วไม่ต้องโทรกลับมาอีก
ไร้มารยาท
นี่
ขอเบอร์หน่อยก็ไม่ได้
อะไรกันวะเนี่ย นี่เรา ไม่ใช่แฟนคนแรกของเขาเหรอวะ แถมยังมีไอเดียอีก นี่อย่าบอกนะ ว่าเรากับไอเดีย เป็นศิษย์ร่วมสำนักกันอะ
ทางเดินเท่าไรจากตรงนี้กว่าจะไปถึงดวงดาวคำนวณได้เลยกี่กิโลกี่ปีแสงก็รู้เลย